ก็ ไอ้บอกทุกคนดีว่า อันนี้มาไทยเออเอาคลิปเอาชีวิตรอด ในเซิร์ฟ เอ็น ซี ผมก็ก็ไม่เอาผิวติดแต่จะเอาเอาชีวิตรอด ได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม
ฮะ ได้ยินได้ยิน
โอเคไม่เฟลนะ เอาปุกก็บิชเลย ถ่ายมาอย่างรวดเร็ว เล่นมาเล่นมาแล้ว นี่นี่ไม่ได้เสกมาขุดเอาเอง ขุด
นี่ถ่ายยังอ่ะ
ใช้ของเองชาร์จเนี่ยครับ ถ่ายแล้ว
เออ มาไปหาอาหารหน่อย
หาเลยอ่ะให้ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปหาอาหารเองก็ได้
นี่นี่นี่มีครึ่งหนึ่งนี่เอาไปก่อนนี่เอาไปก่อน เดี๋ยวขอคราฟของหน่อย
โอเคขอบคุณ เอาไปเก็บในกล่องเลยนะ
เออ มีอะไรบ้างเนี่ย
มีแต่ของแอดมินทั้งนั้นเลย
เออทำจะปลูกข้าว ตั้งชื่อคลิปว่าเอาชีวิตรอด part ที่หนึ่งเนี่ย หาอาหารต้องปลูก
ข้าวเหรอ
เออมีเยอะเลย
จะเอามาจากไหน
ใช้ที่ของเอนชามาตีได้เป็นเป็นร้อยอ่ะไม่ใช่เป็นร้อยดีได้ประมาณเยอะ ท่านผู้ชมก็ว่าเล่นโกงโกงจริงอ่ะ อ่าเรียกเสียสร้าง สร้างมาตอนไหนก็ไม่รู้ทีเพิ่งมาดูอ่ะ มันในป่าลึกน่ากลัวเหมือนกัน เดี๋ยวเพิ่มบนนี้ มันไม่พูดอะไรเลยเหรอ
หืม
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ เป็นอย่างเดียว ก็วันนี้ก็จะมาสร้าง สร้างสร้างกัน ไม่สร้างอะไรชีวิตรอด
ตั้งเล่นเล่น
ในเรื่องอะไรยาวชีวิตรอดในคืนแรก นี่คืนแรกนะนี่คืนที่หนึ่งนะ เอาไว้กระตุก คอมไม่ค่อยดีไม่กระตุก ไปถ่ายสเปคออนไลน์เสียงห่วยหน่อยนี่ก็ภาพก็ไม่ก็ไม่สวยเลย ไอ้นี่อะไรนี่ทำโปสโตน เดี๋ยวเก็บ นี่ก่อน เหล็กมีแค่นี้ขอที่ขุดนี่หน่อย ขอที่ขุดที่ขุดไดมอนด์เนี่ย
เออเอาไปเลย
เออขุด
ของน้องเรา
เออ
เรื่องของน้องเราของเราเนี่ย
เปิดทาน อ่านเฮ้ยโตโตโตโอ้
ฮะอะไรนะ
น้องเล่นข้างๆบ้านน้องแก โอ้โหขุดอย่างรวดเร็ว <laughs> เล่นมั่วแล้ว นี่ได้โปรเทคมาด้วยได้หินโปรเทค โอ้ยโอ้ยใส่คาเวลคาเวล มืดจังเลย เอาเอ้ย น้องแกใส่ อ่าใช้วาร์ปไปเลยกันวาร์ปโอเคเอา วาร์ปไปถึงนี่ อันเนี้ยโปรเทคเอาไหม <laughs> โปรเทควางทีเดียวนะเว้ยปุ๊บอ่าโปรเทคเรียบร้อย
วางไปเลยวางไปเลย
อย่าวางเลยน้องแกไม่ได้เป็นโอพีน้องแกเป็นโอพีไหม
น้องเราไม่ได้เป็นโอพีก็แอดมันไงแอดมันคนเดียวอ่ะ
อย่าเลย เล่นข้างๆบ้านใช่นี่ใกล้ๆเนาะห้องเดียวกันน่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
อ้าวอ้าว
เล่นอยู่บ้านเดียวกันไง
เออน้องแก นั่งข้างๆกันแก เฮ้ยอะไรอ๋อ อะไรแกล้งน้องกู เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง ไปหาไม้
ใจเย็นใจเย็น ไปหาไม้มาเพิ่มไม่ค่อยมีไม้เลย
มีเยอะเรามีเยอะ เฮ้ยระดับโกงนะแบบนี้ โอ้โห เพราะว่าโกงไปเปล่านี่เล่นแบบนี้ มีไม้เต็มเลย อ้าว เฮ้ย เอาทำอะไรเออวัดเจ้าทำอะไรเนี่ย มันได้มาเยอะเลยไปดูในคลังดิ เยอะเต็มคลังเลย
ไปลุยดีเอ็นกันไหม
ไปได้ไหมอ่ะไปไม่ได้
นี่ไง เนี่ย
ปิดเบอร์ก็ปิด
ดีเอ็น
อ๋อดีเอ็นเหรอไป สเปาอ่ะ
ไปไหม
ไป
มิว มานี่มานี่
โอ้บิดน้องแกไปนู่นนะเข้าไปข้างในถ้ำ
มานี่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 
เอาเอ้ยไปเหยียบข้าว
เนี่ย เข้าไปเลยเข้าไปเลยโดดโดดโดดไปเลยโดด โดดไปเลยนี่อยู่นี่
อ๋อดีเอ็นอ๋อทางนี้
เดินวิ่งไปเลย
อันนี้ก็เดน
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเออ
เดนในสปาแบบนี้ มา มาใช้สิดีเอ็นมาถึงดีเอ็นนะ ไม่ขอเอา
อันนี้ก็เป็น ดี เอ็น ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ
รู้รู้รู้ อ๋อเดี๋ยวคนที่ดูก็จะไม่รู้ที นี่มาทางนี้ตามมาตามมาตามมา ซองซอง Slender Man ด้วย อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เออ เห็นน้ำมันเต็มเลย
Slender Man โห โอ้โหสูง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 
พวกนี้อันตรายอะ
โอ้โหโอ้โหอย่างมันนะ
ไป ไป spawn กันไหมไป spawn
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหได้มาเยอะเลย
spawn ไปไป spawn มันปะ
ตอนนี้ผมกำลังมันอยู่ ช่วยด้วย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 เฮล โอเคที่เปล่าเรียบร้อย เจ
นี่ก็เป็น spawn เซิร์ฟใช่ไหม
ใช่ครับมันก็เปลี่ยนสปาใหม่ตอนนี้ขอทิ้งของ
ใช่ ลงไปเมืองสุดโหดเหรอนี่นี่นี่
ทิ้งทิ้งทิ้งก่อนทิ้งทิ้ง โอ้เยอะเลยอะ
ทิ้งไม้ ทิ้งมรกต
เอน Ender เพจเต็มเลย
ทิ้งมรกต ทิ้งไข่ Ender ทิ้งอันนี้ ของไม่สำคัญ
นี่เดี๋ยวได้บล็อกนี้ด้วย นี่ไปขุดบล็อกมาสิบเจ็ดอันเอาอยู่ไหน นี่ได้สิบเจ็ด
นี่
โอเคก็ไปที่บ้านต่อไปที่บ้านต่อ ไปบ้านไปบ้านดิ
ไปบ้านเลยไปบ้าน
ไปบ้านน้องแก
อ้าว
เอา ไปดูอีก
โอเคแป๊บนึง
คืนนี้คือเขาจัดอันดับแล้วนี่
มามามาตามมาตาม
ไอ้ นี่ของเราอยู่บล็อก diamond นี้เราทำเองบล็อก diamond ตรงนี้
เราจำทางกลับบ้าน ได้นิดนึง ได้ละได้ละ
คือ
ทีพีมาทีพีมา
มาข้างนานแล้ว
อะไร
เออทำลายออกโลกเรียนออก ทำลายออกดิ คนเยอะจะตาย เออไม่เอาชีวิตเขียนว่าเอาชีวิตรอดกันนะแต่ไม่ใช่เอา
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเกินละ
อังคิดว่าเอาชีวิตรอดในกันนะแต่ไม่ต้องเอาคิดว่าชีวิตรอดในคืนแรก ไม่ต้องเอา อันนี้นี่ทำอะไรดีบอกนี้
เอ่อตกแต่งบ้านได้
โอ้ยโอ้ยกดเร็วกดเร็วเกิน
มีหญ้าไหม
มีห้าอัน โอเคครับมากันต่อเมื่อกี้ครับมีผมมีธุระ
พัฒนาบ้านอยู่นะครับ
อ่ะเมื่อกี้ผมมีธุระ
จะทำเป็นหลายหลังครับเอ้ยไม่ใช่
แต่หลังอะไรหลังเดียวโอ้ย
ทำชั้นสองนะชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสองชั้น อู้ตกใจหมดเลย <laughs> หน้าจอจอสั่นจอสั่น จบคลิปเพียงแค่นี้กันเออไม่ใช่จบคลิปค่อยตอบค่อยตอบภาคสองกันตอนนี้โอเค บ๊ายบายกันเร็ว
บ๊ายบาย